การเลือกตั้งซ่อมนะคะในพื้นที่เขต 6 สงขลากันบ้างค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะช่วยผู้สมัครของพรรคขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงพร้อมกับแสดงความมั่นใจนะคะว่าตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐจะสามารถคว้าเก้าอี้ในการเลือกตั้งซ่อมเขต 6 จังหวัดสงขลาได้ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาบรรยากาศในช่วงใกล้โค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขต 6 จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะปรากฏว่าก็คึกคักตั้งแต่หัวค่ำแล้วค่ะ โดยปรากฏว่าการเปิดเวทีปราศัยหาเสียงของผู้สมัครหมายเลข 3 ก็คือคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์หรือว่าคุณโบ๊ทจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณลานวัดเทพชุมนุมในตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีบรรดาชาวบ้านและกองเชียร์ ซึ่งก็มีการเดินทางมาให้กำลังใจจากทั้งอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาแล้วก็อำเภอคลองหอยโข่งมาเข้าร่วมนะคะในการรับฟังการปราศัยครั้งใหญ่เนี่ยกว่าหลายพันคน จนทำให้เก้าอี้ที่เตรียมเอาไว้ไม่พอนั่งค่ะพร้อมทั้งยังมีแผ่นป้ายและก็ดอกไม้นะคะที่มาให้กำลังใจผู้สมัครและบรรดาแกนนำของพรรคที่ขึ้นเวที แล้วก็หลังจากนั้นในเวลาประมาณ 19:30 น.ค่ะหัวเรือใหญ่ของพรรคอย่างพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเดินทางมาในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พร้อมกับบรรดาแกนนำคนสำคัญนะคะอย่างเช่นทางด้านของร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐนายอนุมัติอามัดซึ่งเป็นอดีตสวและก็สสนะคะทั้ง4เขตนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็เดินทางไปขึ้นเวทีแล้วก็มีการพบปะปราศัยกับชาวบ้านและกองเชียร์พร้อมทั้งยังรับดอกไม้และก็พวงมาลัยนะคะที่ประชาชนนำมามอบให้อย่างอบอุ่น โดยพลเอกประวิตรนะคะได้ขึ้นเวทีร่วมกับแกนนำพรรคและผู้สมัครค่ะพร้อมกับกล่าวว่าตัวเองได้ลงพื้นที่ภาคใต้เป็นครั้งที่2แล้วแล้วก็ชื่นชมในเรื่องความรักความสามัคคีของพรรคพลังประชารัฐโดยตลอดเวลาที่เป็นรัฐบาลยืนยันว่าพรรคพยายามจะทำทุกอย่างโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยทางด้านพลเอกประวิตรนะคะได้กล่าวบนเวทีปราศัยค่ะว่าที่พรรคพลังประชารัฐได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าได้รับเสียงข้างมากที่ประชาชนสนับสนุนและเดินหน้าจะจัดตั้งต่อไป ซึ่งประชาชนที่มาในวันนี้เชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐว่าจะทำงานเพื่อประชาชน ดังนั้นการลงพื้นที่มาช่วยหาเสียงในครั้งนี้ก็มาด้วยความเชื่อมั่นค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐจะสามารถกวาดคะแนนไปได้เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาซึ่งสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับประชาชนโดยขอให้เชื่อมั่นและก็บอกว่าขอคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐด้วยก่อนที่จะจบด้วยการยืนคู่กับผู้สมัครนะคะคือคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะคะแล้วก็มีการทำมือเป็นสัญลักษณ์3นิ้วว่าขอให้วันเลือกตั้งอย่าลืมช่วยกันกาหมายเลข3จากพรรคพลังประชารัฐเรามีเสียงให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนในช่วงที่พลเอกประวิตรพูดบนเวทีค่ะ
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีมา7 ปีนั้นได้ทำงานทุกอย่างเพื่อประเทศของเราให้กับประชาชนทุกคนเพื่อให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดีขึ้น พรรคพลังประชารัฐเราไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ เราเป็นพรรค ที่จัดตั้งรัฐบาลพรรคเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้น รับทราบไว้ด้วยนะครับว่าเรามีเสียงข้างมากเราถึงได้จัดตั้งรัฐบาลและเราก็จะจัดตั้งต่อไปถ้าเราได้เสียงข้างมาก ที่ประชาชนให้การสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้น ทุกท่านที่มาในวันนี้นั้น ผมมีความเชื่อมั่นว่าทุกท่านเชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐและบุคคลในพรรคพลังประชารัฐทุกคนในการที่จะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านสสว่าที่สส โบ๊ท เบอร์3โบ๊ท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 เบอร์3 นะครับจำให้แม่นนะครับว่าเบอร์อะไร
ขณะที่ทางด้านของผู้สมัครอย่างคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่าการขึ้นเวทีปราศัยนะคะ ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ค่ะ ที่ตัวเองเดินทางลงพื้นที่หาเสียง แล้วก็ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ โดยบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีครั้งสำคัญในชีวิตของตัวเอง เนื่องจากได้รับเกียรตินะคะจากทางพรรครวมทั้งแกนนำคนสำคัญและผู้สมัครมาร่วมเวทีเป็นจำนวนมาก และก็ตลอดระยะเวลาในการลงพื้นที่หาเสียงพบปะกับประชาชนตัวเองมีความมั่นใจค่ะว่า ตัวเองรู้ว่าความต้องการของคนในพื้นที่นะคะ เกิดจากความต้องการ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นลูกในพื้นที่เป็นคนในพื้นที่ และก็บอกว่านโยบายสำคัญที่ตัวเองจะมุ่งเน้นมีด้วยกัน 3 ด้านทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็การท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเรื่องของยางพาราที่เป็นอีกหนึ่งรายได้หลักของคนในพื้นที่ ซึ่งตนเองก็มีความรู้และประสบการณ์ที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องดังกล่าว และครอบครัวเองก็คร่ำวอดอยู่ในวงการยางพารามานาน ซึ่งเชื่อว่าจะมีวิธีในการบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ดีอย่างแน่นอน พร้อมกับฝากพี่น้องในพื้นที่เขต 6 สงขลาด้วยค่ะว่าโอกาสไม่ได้มีมาเสมอ และเมื่อโอกาสมาแล้วก็ขอโอกาสให้คนบ้านเราคนในพื้นที่เบอร์ 3 ทำงานรับใช้ประชาชน ทางนี้ในส่วนของการเลือกตั้งนะคะ สส ในเขตเลือกตั้งที่ 6 จังหวัดสงขลาจะแทนตำแหน่งที่ว่างค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าจะเกิดการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 16 มกราคมนี้นะคะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการเดินเข้าไปยังหน่วยเลือกตั้งนะคะ เพื่อกาบุคคลที่คุณชื่นชอบ และก็จะให้ไปทำหน้าที่ในส่วนของตัวแทนสสเขต 6 สงขลาค่ะ